สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ mixzee Kung ทีวีแล้วก็ nugerkung นะครับ แหลกนะเนี่ย อ๋อ อย่าละในกันอย่าละในกันอย่าละใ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 นพอ อ้าว ไม่พูดไม่จา
โอเคครับคนเล่น Hello กันด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับผมนะ ngk nugerkung แคทเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่เกม Minecraft นะครับผม Co-op Return นะฮะ กลับมาอยู่กับคุณมิกนะฮะ
ฮะ อะไรนะมกมกมกหรือ
Co-op Return
co-op
Co-op
อ๋อได้ยินมกเฉยๆ <laughs> มกจะมกอะไร
มก Return นะตอนนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเดิม
ได้ยิน
ไม่ใช่เซิร์ฟดิมันเป็นการเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะฮะ
อ่านะครับก็
ก็ไปตกแต่งอะไรมากันเยอะพอสมควร
เยอะไม่พอสมควรเยอะมากจนท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าครีเอทีฟเปล่าพี่
เนอะ
ครีเอทีฟบ้าน นะครับผมไม่ได้ครีเอทีฟนะ ผมไม่ได้ครีเอทีฟนะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ครีเอทีฟทั้งนั้นเลย
เกียร์ที
นี่สร้างแบบเอาชีวิตรอดผมพอดีว่าไม่ได้อัดครับ เพราะว่าผมงานหาเงินนะ หาเงินผมก็เลยติดตั้ง Minecraft อะไรพวกนี้ด้วย ติดตั้ง Minecraft ลงในโน้ตบุ๊กพ่อผมแล้วผมก็ไปเล่นที่ทำงานนะเวลาว่างก็ไม่ได้อัดยาวเลยแหละ
ด้วย
แล้วก็เปลี่ยนไปมากจนกว่าจนมากเลยมาก นะครับ
มากจนมาก
ประตูนรกก็ไม่ได้บอกนะครับ
ใช่ครับหัว Wither นี่สวยนะ
ใช่หัววิเทอร์นี่สวยมาก ค่อยๆนะครับ
เปิดประตูยากมากครับ
อะไรดึงเด็กดึง
เอาตรงไหนดีครับ
โอ้โคตรแหลก ไม่เป็นไร
โยกเยก เอ้ย น้ำท่วมบ้าน
กระต่ายลอยคอน้ำอัง หางงอกอดควานยวดแวก
เหล็กเหล็กเหล็ก ของเหล็กเหล็ก stick อยู่ไหนอะ
หืม
stick
อะไรอะ restart อะไรอะ
stick stick
เฮ้ยปิดปิดปิดโอ้ยโอ้ยค้างค้างตอนนี้ค้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้าง ปิดดิ เรียบร้อย stick เหรอ
ได้ละ
ไม่รู้อะ มันก็แหลกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ เปิด
นี่นะครับคุณมิกก็ได้ทำการสร้าง รางรถไฟไม่มีน้ำนะครับมีไฟ ธาตุดินอะไรไม่มีด้วยเด้อ
โอ้ยมันแหลกนะเนี่ยอุ้ยยังแหลกอ่ะเฮ้ยแหลกจริงๆอ่ะ
frame rate ผมเหลือนิดเดียว
เน็ตผมไม่ค่อยดีนะ
เราไป Open World
frame rate ผมก็เหลือนิดเดียวผมก็เหลือ
โอ้โหใครทัก Skype มาครับ
ผมก็เหลือนิดเดียว ผมไม่ได้ทักนะ frame rate
ดู
frame rate ผมก็เหลือนิดเดียวเนี่ย โคตรแหลก เออเราจะทำอะไรนะ
หาเพชรครับ
ไม่เปื่อย หาเพชรใช่เตรียมของยังผมมีของเต็มเลยครับ
ผมก็
เต็มเลย
เตรียมแล้วไง
เดี๋ยวที่ขุดเหล็กไม้ด้วยไม้เดี๋ยวเผาเนื้อเผาเนื้อ เสบียงอยู่ในกล่องเสบียงนะเพียบเลย โต๊ะ enchant ผมก็ นั่งทำคนเดียวนะไม่ต้องสงสัยนะ พอดีว่าผมไปทำงานก็บอกไปแล้วนะ ก็บอกไปแล้วนะครับอ่าฮะ อืม
คุณทำอะไรอยู่อะได้ยินเสียงแฟบแฟบแฟบ
อ่าไม่ใช่ฮะ กำลังทำ ทำลายสวนแล้วก็ปลูกสวนซึ่งยังไม่ได้ปลูก
ทำ Facebook มีไหมครับ <laughs>
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ เรามาตั้งใจกันหาแร่ดีกว่า
ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังเมื่อกี้ผมไม่ได้ลงนะผมยังไม่ได้ลงผมกำลังปลูกสวนอยู่ข้างบนข้างบน
โอ้ผมลงอยู่
<laughs> ลงอะไร
ลงเมืองครับ
อ๋อ โอ้คนแหลก เน็ตผมไม่ดีนะครับอือฮึ อัดด้วยก็เลยแหลก แล้วก็
อะเด อะเด
แลนด้วย ผมนั่นแหละเปิดแลน รู้ทั้งรู้ว่าฟ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ตึง
ไม่รู้จักครับ
โอ้โหไม่รู้จักอะผมยังเคยฟังเลย
อืมคุณนะครับไม่ใช่ผม
ครับ
โอ้ผมเห็นชื่อคุณนะไกลๆ ไกลโคตร
โคตระโอ้โหผมก็เห็นชื่อคุณครับ อยู่ข้างบนครับ
ผมจะทำไปช่วงๆนะครับหลิมหุ้ยหลิมปิง
จะ
อยากจะมีนะครับ ทำไปช่วงๆนะครับ
มุกส่วนรวมเด้อ
มันจะมีช่วงบางช่วงที่มันจะแบบมีสาระแล้วก็สนุกสนุก ขำๆเฮฮาอะไรพวกนี้นะครับ
มุกสด
คือแบบ กูไม่อยากจะผ่อนเลยอะร้องไห้หนักมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องพูดว่าร้องไห้หนักมากนะ
ๆมันยกไม่ไหวครับมันไม่เบา
อ๋อมันหนัก เดี๋ยว ลงไปทางรถไฟนั่นแหละ คุณไม่ลงเหรอ
ผมก็ลงทางรถไฟเนี่ยแหละ แล้วผมก็เดินมา แล้วก็เจออะไรไม่รู้
อ้าวแล้ว
ตอนนี้ผมขุดถ่านอย่างเดียวอะ
ทำไมผมเห็น หลังรถไฟมัน อ้าวแล้วไหนล่ะรถไฟคุณ
ผมไม่ได้เอารถไฟมา ผมเดินลงมา
เอาเหรอ อ๋อเดินมาจะเดินลงทางรถไฟ
ครับ โอ้แหลก
อ๋อไม้ก็เป็นคำเหนือนะครับสำเนียงคล้ายๆเป็นคนเหนือ เป็นคนเหนือไม้
ต้องหยุดอัดเป็นช่วงๆครับ เพราะว่ามันกระตุกมันแหลก
ไม้ ไม้ ไม้นะครับไม่ใช่ไม้ ไม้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  ไม้คือของคนเหนือไม้คือคน ภาคกลางครับ ที่จริงอ่ะจะแบ่งเป็นช่วงช่วงนะครับที่จริงจะเป็นช่วงแบบ คำเหนือยังมีอยู่อะไรพวกนี้เอ้ย spoil ไปแล้วอ่ะช่างมัน ก็จะไม่มีช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> สปอย
ทำไมไอ้คนเพื่อนใน stream ผมมันชอบไอ้นี่วะ เล่น
Ender Pearl ผมก็ไปฆ่า Enderman มาได้นะ Enderman มานะ
มันชอบเล่นเกมแบบรวยๆอัดหน้าครับ ครับ
แม่เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมจะไม่พูดมากกว่านี้ละแต่เขาซื้อเกมอาม่าได้นะครับแล้วก็เล่นได้ คอมเขาโหดจริง
เกมที่มันเป็นยายในประเทศจีนนะครับ ที่มันแบบสัญชาติจีนนะอาม่าครับ
อือฮึโคอยู่ไหนวะ โอ้ โคตรมหาแหลกอ่ะ อยู่ดีๆวางไม้เฉย ไปละนะ โอ้ยโทษทีครับ โทษทีครับพอดีว่าผม ไปเหยียบกบนะแล้วก็สงสารมัน แล้วก็
ว้า
ต้มกิน
โน
อะไร
ลาวะ
คุณอยู่ไหน
อยู่ในเมืองครับ
ผมจะไม่ทีพี
อ๋อตรงนี้เป็นตรงที่ผมขุดไว้นานแล้ว
ผมจะเล่นแบบ hardcore เอ้ยไม่ใช่ hardcore เฮ้ยเจอโค หรือเปล่าโคนั่นแหละหรือเปล่าทำไม
เพิ่งเจอหรือ
ได้3ก้อน ไม่ถึง ก้อนเดียวอ่ะใช้ silk touch เอ้ยที่ผม enchant อะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่เสกโดยนะครับ จะบอกไว้ก่อนไม่มีการเสก
ไม่มีครับ ไม่เชื่อถามผมเลย
ไม่มีเด็ดขาดไม่มีเด็ดขาดขาดขาด
ไม่มีเน็ตขาด
เดี๋ยวจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะ
ที่ตบหัวคุณเจงนะครับ
อะไร
ไม่เป็นไรครับ
เงียบกันอย่างนี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะ
เงียบอย่างนี้ผมรู้สึกเงียน ทุย
โอ้โห
หูอยู่ข้าง ข้างๆ ตา ตาอยู่ข้างๆ จู
ทอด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 ให้มันสุกให้มันทอด ผมตกใจนะน่ะ พี่เอกจะปิดช่อง
ใช่
ตกใจมากๆ โคตรโคตร นึกว่าช่องอะไร ช่องห้องน้ำ ช่องระบายอากาศ รู้สึกก็ดีใจนิดนึงนะ
คือ มันมีคนอยากจะมาร่วม จามด้วยฮาร์ดชิวอ่ะโอ้โหลาวะ
ร่วนแจมไม่ใช่เหรอ
อ๋อครับครับ เอาไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ว้าจะให้เขามาร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่าครับ
นี่เจอเหล็ก
คุณ
จะ
ไม่ฟังเลย
จนกว่าจะเจอเพชรนะครับ part นี้จะตัดจนกว่าเพชร
เฮ้ยฟังกันหน่อยดิ
ว่ามา
จะให้เขามาร่วมด้วยช่วยกันไหมครับ
เขาจะเข้าเลยเหรอครับ
ครับ เขาก็มีเลยครับ
เออ ใครวะ <laughs> บอกชื่อหน่อยก็ได้นะ
คนที่วาดรูปให้คุณนะครับ
โอเคเลย ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายครับ
โอเคเลย มาเลย มาเลย ผู้หญิงก็ดี ผู้ชายก็ดี ผู้หญิงดีดี ผู้ชายก็นะ อ๋อ เชิญแล้ว เชิญแล้ว
โอ้เขาทักมาผมค้างตลอด ครับ
ผมไม่ชอบก๊อปใครนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปตีเหรอ ก็ได้นะครับ ก๊อปอ่ะ เอาไหมล่ะ เล่นไม่เป็นนะครับ อ้าว ครับ
เซโนครับไม่เซโน
ไม่เซโน อ๋อ โฆษณา เพราะว่าอะไรมาคุณ
โนเซโน
<coughs> ตื่นดึงดึง เฮ้ย ทางขึ้น ผมเคยนะครับ ถึง เวลถึง20เวลถึง 29
แล้วก็ตกลาวาตายอนาถ
จะถึง30 ไม่ใช่ตกลาวาตายครับ คือไปตายเพราะ creeper หรือ
คือปิ๊บ
baby flower ตีนะครับ ซอมบี้
อะไรนะ
baby flower อ่ะ
โอ้ยซอมบี้เด็กดอก
ซอมบี้เด็กดอกอ่ะ
บิชครับบิช
โอ้โหแหลกโคตรแหลก นะครับ น่าเจอเหล็กเพียบเลย ก็ขุด
ให้ผมเดินสะดวกสะดวกหน่อยเถอะอีสอง
ก็ขุดเลยนะครับ เจอเหล็กเพียบนะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนเสียงอ่ะ เปลี่ยน
เบียนโอ้ย
<laughs> ที่ผมเปลี่ยนเสียงอะนะ เพราะว่า นะครับ ลืมไปว่าถ้า ทำเสียงแหลมๆนะครับ ใช่ อาคลิปมามันก็จะโคตรแหลมเลยนะครับ โคตรโคตรของโคตรนะ ฉะนั้นก็ทำเสียงแบบย่อยๆเข้าไว้นะครับ
ย่อยๆ
ย่อยๆใช่ แล้วคนที่อ๋อ
กำลังติดต่อกันอยู่แบบในสกาย
ติดต่อติดพึ่งไม่มีเหรอ อ๋อ ผมถามมาตีพึ่งไม่มีเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
มึงถามว่า frame rate กูตกแบบพวบเลย frame rate แบบ drop มาพวบเลย เมื่อกี้ frame rate เหลือ3อ่ะ แล้วปิช เอาเงียนเงียนเงียนทำไมเงียนทำไม
อะไรใคร
อะไร
อะไร
โอ้เลย
โอ้ อะไรอาเฟซบุ๊กอาอุอิ
อะอุอี
อะอุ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  เราต้องลงไปใน Y เท่าไหร่วะ
Y 13 Y 11 Y 13
Y 8 นี่ Y 12 Y 8นะครับ คือ Y ที่ผมชอบมาก มันเป็นที่แบบกินปุ๊บก็เมาเลยมันคนละ
8
Y ผมจะลงไปใน Y 8มั้ง นั่นแหละ ลงไป Y
โอ้โหตอนนี้ เนี่ยผมอยู่ Y 8ละ
อู้เจอเหล็ก
ผมอยู่ Y 8แล้ว
อู้เจอเซสโต อะไรนะ อะไรนะร้านค้าสีแดง เซสโต
โอ้ผมเจอของดีครับ
คมเหรอ ทีจะลาบ
ผมเจอของดีครับ
ว่ามา
เบดล็อก
โอ้โหขุดไปโคตรแล้วโคตรแล้ว โคตรเร็ว โคตรของโคตรของโคตรเร็ว นะครับ เดี๋ยว
อุ้ยอู้หู อู้หู เกิบครับเกิบเกิบมีไว้ใส่
เกิดแปลว่ารองเท้านะครับ
อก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 มีแต่นม
ไม่แปลให้คน ดูเลย
ไม่ครับ
ไม่ครับ
วันนี้อาจจะบ้าๆหน่อยนะ เพราะกู rocks กู rock bitch Bedrock Bedrock is mean กู rock bitch กูกา กูกา ว้าย คุณน้องราวาขา
ฮึ หน่องลาวา
อู bitch
เราจะลองมาขุด bedrock กันดูนะครับ
ครับ
ขุดได้แต่มันจะไม่ drop
จริงด้วย
ขุดได้แต่ที่ผิดที่ขุดเพชรขุดได้
ที่เผ็ด
แต่มันนานมาก แล้วก็ มันก็จะไม่ drop
ดู
นะ
ลาวาครับลาวา
อะไรลากาโต้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีอะไรไม่ต้องสนใจ
เดี๋ยวผมขุดตรงไปเลย
อู้ ร้านค้าสีแดง
เดี๋ยวพ่อผมจะไปนะ
เครดิตคุณมิช
พ่อผมจะไป ทำงานแล้วแต่ผมก็ต้องพูดคำเมืองออกมาแล้วก็จะแปลให้ท่านผู้ชมฟังนะ ละมั้ง
แล้วก็ยาราเนกานะ
อาจจะไม่ได้ พูดนะครับ
ไม่ได้พูดมานานแล้วเนี่ยยาราเนกา ยาราเนกา
เอ้ยเมื่อตอนเริ่มคลิปผมก็พูดนะ
เอาเลย คุณ mixzee
ไม่ซีผมไม่ได้ซี ว่ามา ว่ามาเด็ ว่ามาเด็ว่ามาเด็
ดูเด้ทำไมไม่ดูอ่ะ
ว่า
frame rate นี่
พูดตรงไปเลย
ทรมานจิตใจเหี้ยเหี้ย ทรมานจิตใจเหี้ยเหี้ย
จนกว่าจะเจอเพจโอ้ยละวะ
ตายไหมครับ
ไม่ตายแต่ก็เกือบอ่ะ เกือบอ่ะ และเมื่อไหร่คนน่าจะมา
ไม่รู้ครับ ผมบอกให้เขาไปโหลดทำไมชีอยู่
มันชื่ออะไร เขาชื่ออะไร
เควิน
หืม เวนล่ะ
เควิน
เบนเทนอยู่ไหน
เบนเทนกำลังแปลงร่างจะไปฆ่าคุณอยู่เนี่ย
เบนเทนนิสัน
บันเทนนิเซน
ผม มีบนหัว ไม่บอกใครก็รู้หรือเปล่า คุณรู้ไหม
รู้ครับ
ผมมีบนหัวลาวา อะไรอยู่วะเจอแต่ลาวา โอ้แม่ง
โอ้ลาวะ ผมก็เจอลาวะ
เอ้ย ลาวามันอาจข้างบนอาจจะมีก็ได้นะแบบเป็นถ้ำอะไรพวกเนี้ยงั้นก็ขุดตรงไปเลย
เป็นน้ำ อาจจะมีว่าแบบเป็นถ้ำ
แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่ได้ไม่ดีนะ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
ว้ากด กดไอ้กวดไม่ใช่กดเขาเรียกว่ากดอุ้ยดักกูหมดเลยเขาเรียกว่ากดไหลย้อนอ้าวนั่น โอเค โอ้ย
ค่อยๆเดิน ค่อยๆไป
ลังวัง
ค่อยๆ ก็จะ หลัง หลังหลัง creeper หลังหลัง creeper
ของพี่อันมิวไว้ พี่นิวแน่นอน
เสียงเล็กเสียงเล็กๆเนาะเสียงเล็ก
คีปี้ อุ้ย you fucking god man
ว่ามา เฮ้ยเจอเหล็ก
โอ้ลาแวโอ้โอ้โอ้ bitch โอ้ bitch โอ้โอ้ bitch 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 โอ้ลืมใส่เกาะ
กูจะอุ้ม ฮะ
โอ้ bitch โอ้
โอ้โห เพราะฉะนั้นก็มีเยอะ ลงไปเลยไปเจอเลสโตน โอเคงั้นก็ขุด
แข่งกันไหมว่าใครเจอเพชรก่อน
เอาปะล่ะ
เอาเปล่าเจอแล้ว
เอาปะล่ะ ฮะ
เจอแล้ว
ไม่เชื่อ
พูดเล่น
นั่นไง ก็ตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมเบื่อนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่ตัดแต่ให้มันจะมี คลิปมันจะมีบอกว่าให้เลื่อนไปถึงตอนที่ใกล้จะเจอเพชรนะครับ เอ้ยเดี๋ยวถ้าไม่เจอไม่รู้อ่ะไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวเร่งความเร็วดีกว่าโอเค เดี๋ยวมานะ
ต้องการอะไรจากสังคมคะ
Community
ต้องการสังคม
ต้องการอะไรจากสังคมคะ
Community
Community เกี่ยวอะไรเว้ยไม่เอา
ผมอยากไปงาน Caster Day มากเลย
อยากไปเหมือนกันแต่มันอยู่กรุงเทพอะเออะไรก็กรุงเทพตลอด
เชียงใหม่ไม่เคยมีเลย
ใช่
เศร้า
น้อยใจ
เศร้ายกเว้นในสมัยก่อนอะมาสค์ไรเดอร์
ต้องไป
ที่มันมาโชว์ในเชียงใหม่อะ
ไม่เคยได้ไปตลอดเลยอุลตร้าแมนก็ไม่เคยได้ไปโอ้ยไม่มีใครพาไป โคตรเครียดอ่ะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้จริง
อยากไปดูหนังก็ไม่ได้ไปรีวือ เฮ้ กูเครียดแล้วเนี่ย
ๆยินเสียงซอมบี้อ่ะ เงียบหน่อย
ลา
เสียงมาจากไหนวะ พูดมั่วนะ
เสียงมันมาจากในเกม Minecraft
กูรู้
<laughs>
ไม่อยากเซ็นเซอร์ คือทางไป Ender นะครับ ก็จนกว่าจะได้ของ
เจอทางไป Ender
ใช่ ต้องไปหา snowball ด้วย snowball เอามาเคลี้ยงใส่
แมน
เคลี้ยงใส่อะไร
แมนแท้แมนแท้
นั่น
คลิปหน้าเราลองไปสำรวจไหม
ก็ว่านั่นแหละ ก็คงจะไม่วันนี้หรอกนะที่อัดอ่ะเพราะว่าก็พักก่อนนะ
ครับ แต่ผมรู้ว่าอีแชมป์เนี่ยไม่แมน
ขึ้นต้นว่า E ก็เหมือนกันเอา มันเหมือนปืน See you again แล้วจะปืนนะไม่เอาไม่เอา ผมไม่ก๊อปเขาหรอกผมไม่ก๊อปเขาหรอก ถึงแม้คุณเจ๋งจะแนะนำแต่ผมก็ไม่ก๊อปเขาหรอก
ผมไม่ได้แนะนำ
ไม่ใช่แนะนำอะไรนะ
ผมแนะนำว่าถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์
นั่นแหละ นั่นแหละ
ถ้าเอาแน่ๆกด
ยังไงก็ไม่
Subscribe
เอา ไม่เอา ผมไม่ก๊อป
แต่ผมไม่ใช้นะเนี่ย จะใช้ก็ใช้เลยดิ
ผมรู้ แต่ผม คุณเป็นคนบอกผมใช่ไหม แต่ผมไม่